ตอนนี้ก็อยู่ที่ไร่มะขามดรชานะครับ ก็ ช่วงของเทศกาลปีใหม่ นะเดินดูนะฮะ ทางด้านของผลผลิตนะครับ ปีนี้อาจจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า เป็นเรื่องของ ดินฟ้าอากาศนะครับ ก็เกษตรกรตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมครับเกษตรกรเนี่ย ก็มีทั้ง ประสบความสำเร็จ นะนอกจากใส่เรื่องของการ maintenance การดูแลเรื่องของปุ๋ยอะไรแล้วเนี่ย บางทีนะครับ ลมฟ้าอากาศก็มีผลต่อเรื่องของผลผลิตที่ออกมาแต่ละปีด้วย มะขามปีนี้นะครับอาจจะ ติดนะครับไม่เยอะ คือไม่เยอะเนี่ยหมายความว่ามันมีระดับกลางๆนะครับ ถ้า ฝนฟ้าดีนะครับ การดูแลดีมันก็จะค่อนข้างที่จะมีผลผลิตมะขามหวานออกมา แต่ปีนี้นะครับทางด้านของปงตะแบกก็ หลายปากนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะบ่นกันว่ามะขามปีนี้ไม่ค่อยติด นะครับ ดังนั้น ท่านที่ทานมะขามนะครับ ก็ จะได้รับประโยชน์นะครับ แต่ถ้า คือยังไงอาจจะนะ เป็นมะขามที่คัดแล้วให้ได้ทานนะ <laughs> นะอ่ะส่วนที่ท่านที่สั่งมะขามจากไร่ดรชานะครับ ก็ นะ ติดตามได้เลยนะครับ มีออเดอร์ของผมนี่ฮะของผมจะเป็น มะขามที่แกะเปลือกเลยนะ ผมจะไม่ส่งมะขามที่มันมีเปลือกไป นะครับ เพราะว่า หลายปีที่เราขายแบบ นะครับมะขามมีเปลือกแล้วเนี่ย เสียงคอมเมนต์จากของทางด้านของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบอกว่าโอ้โหท่านดร มะขามมีราทำไงอ่ะจริงๆรามะขามมันกินได้แต่ผมก็ไม่แนะนำให้กินนะฮะเราก็กลัวเรื่องของอันตราย นะดังนั้น ปี2 ปีที่ผ่านมาปีที่แล้วเนี่ย ตีตื้นจากการส่งมะขามที่แกะเปลือกขาย ผลตอบรับดีมาก มะขามอร่อยเนื้อเยอะเนื้อฉ่ำ กับปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราจะทำมะขามแกะเปลือก นะครับออเดอร์ก็สามารถที่สั่งจองมาได้เลยนะครับ กิโลละ200 บาท นะครับแพงไหมผมว่าไม่แพงนะครับเพราะว่า มะขามแกะเปลือก1 กิโลนะ ใช้วัตถุดิบมะขามเกือบ2 กิโล นะ <coughs> เกือบ2 กิโลในการแกะ นะพอแกะแล้วเนี่ยภาชนะอีก นะต้องเป็นกล่องที่สะอาดและก็ นะสวยงาม <coughs> แต่ถ้าท่านไปสั่งมะขามที่เป็นถุงนะฮะต้นทุนของการผลิตเนี่ยนะก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นมะขามแกะเปลือกนะครับรับรองแล้วว่า ท่านได้ทานมะขามที่มันไม่มีเชื้อรา และก็ปลอดภัยนะครับได้ทานทุกฝักนะพึงพอใจในเงินที่จ่ายไปนะดังนั้นก็สั่งจองได้เลยครับที่เพจผมเลยนะครับไร่ดรชาลอหรือจะเป็น TikTok YouTube Facebook สั่งมาเลยนะครับ เดี๋ยวจัดส่งได้ ท่านที่อยู่กรุงเทพมหานครนะฮะเดี๋ยวจัดส่งให้ <coughs> 1 วันก็ถึง <coughs> เข้าไปฮะถ้าต่างจังหวัดก็ตามระยะทาง ส่วนค่าจัดส่งนั้นนะครับ ก็อยู่ตามระยะทางนะครับ และท่านจะได้ชิมมะขามจากไร่นะครับ สดใหม่ไม่มีเรื่องของการใช้สารเคมีแต่อย่างใดนะฮะอ่ะมาดูที่เขาผมจะไปชิมมะขามให้ดูอย่างไรนะฮะเอาละนะทีนี้ก็คือมะขามนี่เราเก็บไปเยอะเลยนะฮะมันอาจจะเอ๊ะแต่ว่าทำไมมะขามไม่มีฝักเหรอคือเราเก็บไปแล้วแต่ว่าทีนี้เราจะทำคอนเทนต์นะครับให้กินมะขามแบบสดๆนะจากไร่เลยนะครับอ่ะดูเลยครับมะขามนะครับ นี่ไหลยังเจ็บอยู่นะยังยกไหลไม่ค่อยได้นะครับอ่ะแกะเลยนะฮะอ่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวแกะมะขามกันเลยนะขามที่สุกแล้วนะฮะดูเลยครับโอ้โหเนื้อฉ่ำเลยครับท่านผู้ชมครับฉ่ำมากอ่ะมะขามเนื้อฉ่ำมากดูฮะนะอย่าไป <laughs> บอกว่าทำคลิปมะขามที่ไรล่ะฮะนะแฟนรายการบอกว่าเอาอีกแล้วยั่วน้ำลายอีกแล้วฉ่ำมากเลยฮะท่านผู้ชมนะฮะมันตัวนี้ก็เป็นมะขามเรทกลางนะครับ ประมาณ 4-5 ฝัก ถ้าเรทดีก็ประมาณเกือบ 7-8 ฝักขึ้นไปนะฮะมันก็จะยาวหน่อยแต่มะขามที่ทานอร่อยนะครับ ถ้ามะขามพันตะแปะเนี่ยประมาณสักสองฝักสองข้อก็พอนะอ่ะมาชิมมะขามกันนะฮะอื้อหือหวานมากทั้งเม็ดเล็กมะขามเป็นนี้ฮะเม็ดเล็กนะฮะพอเม็ดเล็กปั๊บนี่เนี่ยเนื้อเยอะหวานคนที่เป็นเบาหวานต้องระวังด้วยนะฮะทานมะขามจากไรดรชานะครับหวานมากนะฮะระวังนะฮะน้ำตาลจะขึ้นอื้อหืออื้อหือฉ่ำมากเต็มปากเต็มคำเลยท่านผู้ชม เม็ดเล็ก เอา ฝักต่อไป มีสองฝักเนี่ย <laughs> อ่ะ แกะกันให้เห็นเลยนะฮะ เดี๋ยวขยายนิดหนึ่งฮะ เดี๋ยวมองไม่เห็น โอ้โห ท่านผู้ชมฮะ เสียงดังป๊อก โอ้โห เนื้อนี่ฉ่ำๆ นะฮะ เนื้อฉ่ำมาก อื้อหือ นี่ไง เนื้อฉ่ำมาก นี่ก็สี่ข้อ อื้อหือ อื้อหือ สุดยอดอ่ะ ใครกินไปเป็นเบาหวานนะฮะ ระวังด้วยฮะ อย่ากินเยอะนะ ก็ชาวอีสานเนี่ยฮะ ก็ชอบไปกินกับข้าวเหนียว ว่าข้าวเหนียวอร่อย เออ ก็อร่อยจริงๆ นะ มันหวานฉ่ำ เนื้อเยอะ ครับ ผมบอกเลยฮะ มันน่าจัดทัวร์กินมะขามในไร่ 100 บาทกินให้อิ่มเลย <laughs> แต่ถ้าหิ้วออกมานะฮะ ก็กิโลละ 100 บาท แต่ทำจุดตัดมะขามให้เป็นซิกเนเจอร์ อ่ะ อร่อย กลับที่ <laughs> อีกฝักหนึ่ง ไว้ทำไม โอ้ นี่ช่องหมู เอา อื้อหือ ท่านผู้ชมครับ ผมไม่ได้โม้นะ แต่มัน การกินมะขามจากต้นเนี่ย มันได้อรรถรสมาก สามฝักก็อยู่นะ <laughs> นะ กินเยอะหรือเปล่า หวานจะกิน <laughs>
Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing.